อีเถาไปแล้ว พี่น้อง หลังจากมาแต่เที่ยวงานเราก็มาเสิร์ฟต่อ
เกินไป จะสวดผู้รู้อยู่
สืบต่อค้นข่าวพี่น้องเพราะว่าคุณแม่เพิ่นมัดไว้แล้วอ้าวอ้าวอ้าวโอ้ย
ได้ ได้ก็ได้
หิว โอ้ย จนขวดดินไปแม่นาง อุ้ย
เราไปลองมองนั่นเราคือว่ามาลองเพ มันจะโยดแล้วมันจะโยด
ถอยคืน ถอยคืน ถอยคืนเดียวนี่ ถอยคืนเดียวนี่ มืดแล้วมันมืดแล้วนี่ ถอยคืนเดียว ใต้โคมลี ของเพิ่นน่ะพี่ลึกพี่ล่ำบ่เอา มันเกินรถไถแล้ว เอาสวย
ถอยก่อนนะเคย ถอยก่อนเด้อระวัง
อู้เสียวเด้นางเออ
ของเจ้าระบอชกมานับพ่อเอ้ย
เอากเอากระโพดกระโพดจะมันนั่นนี่มันสิโยดลงมาแล้วนี่เอาออกน้ำแน่ ใจ ใจหายใจความ ใจหายใจความเบิดเลย
โล
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออค่อยเก็บไป้เด้อตามก้นเด้อ
พี่น้องเอ ย
ตามก้นตามก้น
สบายดีเด้อสบายดียามแรงพี่น้องหลังจากไปเลาะไปเที่ยวบุญไป พักผ่อนหย่อนกายมาแล้วแล้วก็ได้ ก็มาสืบต่อ ค้นข่าวเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้ย
จัดไปก่อนเนี่ยบ่ได้บ่
อุ้ยตายตายตายสิฮอดจิบอนี่นะ โงยเบิด
บอกให้อ้ายหยุดก่อน มันสิงอยแล้วจัดไหม
อ้าว
ลูกงอยหยุดหยุดก่อน บอกให้อ้ายหยุดก่อนเยอะ
หยุดไอ้บ้างหยุดหยุดแท้ๆหยุดหยุด หยุดจักร <laughs> มันนี่ยังหมุนไปบ่ถอยอยู่
เจ็ดเจ็ด
โอ้ยนอพูดแล้วมันจะประโยชน์
จัดไม่เยอะ
มันจะประโยชน์มันจะประโยชน์ตัวให้ใหญ่พูดแล้ว หยุดก็บ่หยุด
บ่ให้ใหญ่บ่เป็นหยังให้ใหญ่มันโตลงแบบ โตลงแบบเรียบร้อยแล้วให้ใหญ่นะ
โอ้ยหยุดก่อนก็บ่ได้ <laughs> ยังดังเสียงอยู่
แล้วนี่ก็ได้แหละ
สบายดียามแลงเด้อพี่น้องสบายดียามแลงแลงนำแลงแลงเด้อพี่น้องเด้อสืบต่อค้นเขา เปิดตัดภาพมาก็เห็นแบบเป็นตาเสียวนำเลยพี่น้องเพราะว่ามันค่ำเลยก็เลยเอาไปหลายๆเนี่ยพี่น้องเพราะว่าอยากให้มันเบิดรถที่สองอยากให้มันเบิดพี่น้อง อุ้ยใจหายใจขวมเบิดข้างหน้ากับพี่แต่ข้างหน้าสูงๆ สั้นขึ้นหน้าผากนี่พี่น้องเอ้ยข้างหน้าก็ได้ ใจหายใจขวมเบิด ไปตื่นเสียงห้องก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง <laughs> ตกใจ โอ้คำมืดตื่นตาพี่น้องเอ้ยพากันสืบต่อค้นเขาค้นน้ำพากันไปหลิน <laughs> ค่ำมาก็ต้องได้มาทำงานพี่น้องเอ้ยไต่โคมแทะเมื่อนี้ คุณแม่ กับคุณพ่อเพิ่นมัดถาแล้วก็จ้างอาวมาซอยผู้หนึ่งจ้างคนผู้หนึ่งพี่น้องมาซอยมัดซอย ตายไปแล้วโอ้ยตึม
แต่ลงตัวนั้นงามอยู่หั่นดิ มันได้โบกมันตัวนั้น
อืม พากันขี่โล <laughs> นอนถารถพี่น้องจ้ายังอีกกาว่าอีกรถหนึ่งพี่น้อง พูดเทิงกับผม <laughs> ไอ้นาง <laughs>
ไอละบัดนี้กินน้ำจะกินในเลย
น้ำก็น้ำเบิดบาดนี่ มีกวด
โอ้ย่างบ่น้ำมัน
มีติ๊กน้ำมีอยู่หน่อยหนึ่งพอได้กินอยู่ดอก
ทำเลยดิ พอดีตะเวนอ้างามนี่ไผ่ตะเวนแดงเอาไหม
ย้ำยังวะ
โอ้
ต้องฝากกับพี่น้อง
ตะเวน แดงยามมือแลงคิดทอดผู้บ่าว
น่าน <laughs> เฮ้ยเมื่อยกับพากันนอนพักพี่น้องจ้าถ่ารอรถ ยังอีก
บาย
ประมาณว่าอีกรถหนึ่งบ่ได้บ่รถหนึ่งเบิดบ่
รถหนึ่งให้มันหมด
มันจะหมดไหมรถหนึ่งน่ะ
อาบยันยังเบิด
<laughs> เบิดบ่มันบ่เบิดก็บ่ให้มันเบิดยัดลง
แบกครอบ แบก
<laughs> เบรกเอาบาดนี่ตายเปิดสิฮอดนักดอ <laughs> เมื่อยอันลอกอันบุญแล้วก็มา
เมื่อยเลาะบน กินอิ่ม
แบกมาหาม เบิดเลย
กินอิ่มแล้วผัดมาแล่นน้ำมันผ่อนขาวน้ำรถบัดนี้เบิดเลย
บกเบิดแล้ว <laughs> เบียร์ก็เบิดละเบียร์ก็ได้
โอ้ย อาหารแซ่บๆเบิดเลย
เบิดสภาพพี่น้อง
ปลาบึกฉันเบิดเลย
<laughs> จ่อยเบิด <laughs>
เบิดย่อยเบิดเลย ค่ำเลยได้ไผ่เอ้ย
ค่ำแล้ว หาโมงซะบัดค่ำไปแต่เดี๋ยวนี้
ไปเก็บปะไปเก็บลงมากองไว้ปะอุ้ย เฮาไปเก็บลงมากองไว้ให้ให้ตัวมันขึ้นได้เห็นดิ
มันขึ้นมาได้บ่ไห้นะ
เพราะมันบ่ได้ขึ้นฮอดแหลมในรถนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ
แล้วคนลงมาเลยได้แต่แรมนะ
ยังเราเอาคันใส่คันนาไว้ซื่อๆมันขึ้นได้แต่ฮอดไหใหญ่นี่เด้
ไป
ไหยาวนี่ปะ
ลุก ลุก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  ไปมืดแล้วพี่น้องใต้โคมมะลี ได้ใต้โคมมะลีได้ใต้โคมมะลี บ่เห็นโตคนเลยเห็นอยู่บ่โตคนนะพี่น้อง จ้าจิ๋วบัดหน้าเอ้ยขอโคมแน่ <laughs> เออนาง เฮาแบกเพื่อหยัง <laughs> จินหัวความหัวคิด มืดตื้อตื้อเลยพี่น้องป้องไปบ่สุขหูทุกคน ได้อยู่อีกอยู่รถน่องอ่ะ บ่เบิด ลายก็ดอก
มันลงบ่ได้ขึ้นมาบ่ได้ มันได้ฮอดพี่บ่ แต่เก่าคือฮอดแต่ให้ยาว
คนคนใครบอกนี่แหละเหตุผลของการไปหนีเที่ยว
เออ
<laughs>
กลับมาข่อยมาเป็นชาวนา
ตอนไปได้บ่ยังจบงาม <laughs> ขามาขาจนมาแล้วเขาแล้วน้ำแล้วบ่
แล้วเพิ่นบ่มีเวียกนี่ แล้วเขาว่าแล้วบ่เฮ้ยมาจะมาเที่ยว
ไปพี่น้องใช่ไหมเขาก็ต้องไปค้นก่อนพี่น้องเอ้ย มันค่ำมันมืดแหละบ่เห็นหุ่งเห็นเฮืองพี่น้องเอ้ยไปก็เด้อ
คนเขาจนค่ำคนเขาจนมืด
ค้นเข่าก่อนเด้อพี่น้อง
ก็ได้สิย่างมันได้ย่างบ่ย่าง
จากมืออื่นจึงหาเอา พร้อมเขาจะให้มากินข้าว มาวน <laughs> มาซอยวนพี่น้อง
ค่อยๆวน
รถน่ะค้นเข่าก็นักพอแห้งแล้วพ่นยังขึ้นมางอยอยู่ ลงทำแม่ ลงทำไมลูก คน อ่า
เอามาจะได้ เอามาจะบุญมาเอาซอมาเอา
เออ มีหยังมาฝากบ่ปัจจุบันนะ แม่พี่น้อง รถน่ะนักเข่าก็บ่แห้งแล้วผู้เพิ่นก็บ่ได้ยอมลง ขี่รถน้ำอยู่มึงแน่ <laughs> ใช่ว่าเป็นตาหัวแถได้บาท บ่ได้เคยขี่เลยพี่น้องรถไถหักว่าหักขี่เฉยเออแปลกเนาะหมาก็ได้มักมักรถไถ ลงเด้อ ลงมา บ่ย่านบ่สิมาเก๊กรออย่าหามาลูก ไปลงไปเอาอีลุม
ปีคือว่าแบกจะพี่ฮอดพุ่น
มันนี่มันยอมลงอะนะ <laughs>
เจ็บแอวเด้
เจ๊ไปนะกระดอกอะไรอ่ะ
น้องพ่อจะลงก่อนมาออกมาได้
ออกมา <laughs>
โอ้ย นะโย่อย่ามาโย่แน่มองดูทางไหน เอาไพ่ไปยื้องในไพ่
ไปย่างไฟให้ก่อนเด้อ
นักก็ได้ทำมันหนัก
อืม คันแน่แต่ขาลง
ได้บ่เอออันนี้บอกคุณนะคุณคุณ
คุณคุณ
จะไปแล่ลาดหน้าลาดตาได้เลย
เวียดแห้งพี่น้องเอ้ยรถก็ได้ค่ำมืดตื่นตาน้ำนี่แหละเศร้าหน้าเฮาพี่น้อง <sighs> จนบ่เห็นหยังเลย จนนั้นเขาก็เหยียบคออย่าพาออกไป อันนี้ก็อยากไปซอนี่นะ
เจ้ากาเอาให้มันเต็มนี่แล้วก็พ่อกลับมามาเอานี่นี่ก็ได้นี่ ยังหลายโต
มืดพี่น้องเอ้ย
บ่เบิดก็เอาบ่เบิดก็เอาบ่สิมากก็ ก็ง่ายบ่ทางหลังน่ะ
เออใหญ่เติบแล้ว
นุ่งอะนะ ใส่โคมเอา
เอาโคมมานำเด้อ
บ่ใต้ไฟก็ได้ไผ่เหรอ
ไปนั่น
ทอดไฟมันจะบ่เห็น
เออเออ
ทอดไฟเด้
มืดคักมืดแน่ มือคนเขาผัดพระจันทร์โบแดนเนาะ
เอ้ยแต่อีแม่มัดมานี่เฮาไปเที่ยวเฮาก็ยังใจขอมใจหายคือกันแหละ
อู้ เออ
ถอยหลัง
ลงมองเก้าพุตี
ลองมองเก้าบ่ได้บ่พ่อ เหยียบบังดูย่อให้เหยียบบังดู เอ้
มืดคักลีพี่น้องเอ้ย
ย่อขึ้นใจแดดแดด ไป
สู้ไหม
ตกขุม มาพี่ไฟ
สู้ไหมสู้
ตกขุม
สู้ไหมพี่น้องสู้บ่
โอ้ยบอกเอ้ยน้องไฟเพิ่นมีไฟยายเพิ่นใส่ไฟไฟสปอร์ตไลท์ไปเยี่ยงคนเขาไป
สู้บ่
น้องไฟเยี่ยงสปอร์ตไลท์ น้องไฟต้องไปใส่ใกล้ๆไฟเด้อใส่แม่บอกคน
บ่ขึ้นบ่ขึ้น
เย็นลึกลึกลึกโย่ไป
อุ้ย
มึงเนี่ยรักกันรักกันแล้วเฮ้ย
ม่วนเด้
อันหน้าบอกเนี่ยป้า
คล้องคล้องพี่เพิ่นขึ้นนั่น
โต
พี่ เพิ่นไปคล้องไม้
ขึ้นบ่เถิกมองอ่ะไปฟังไม่นี่นะบ่เห็นหง
ม่วนเด้
มันเป็นยังกบยังเขียด
มันม่วนคือกินเบียร์อยู่บ่
ม่วนม่วน เวิร์นเฮาต้องแล้วพี่น้องเอ้ย
เธอคือบ้าบ่คืนบ่คืนเอาไหม
โอ้ยถอยหลัง ถอยหลังมันมาถือของมัน
เอาป้อนข้าวใส่อีกตีล่ะ
มันสูงทางมัน
อันนี้ทางเก่าตี
อ๋อจะนั่นก็สูงฮะ
นี่เอานี่นี่แล้วเอาป้อนข้าวใส่คือเก่านั่น
อ๋อพอจะนั่นก็ โย่โย่ทางมันคอย
เอาไปใกล้สิโย่นี่
โอ้
อาถ่ายให้เอ้ยเอ้ยสิเป็นคนโย่
ย สู่ชีวิต เก็บเครื่องเก็บของพร้อม โอ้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 ยโอ้ย ถอยอีกขึ้นก่อน
สูงแห้งแต่พ่อ
ใส่สะต้นเอาลงใส่บ่
มันบ่นักเท่าเก่าดอก
ไปดึกเท่าดึกอุ๊บโอ้ย อุ้ยอุ้ย
หัวกบหัวเขียดไปยังเหยียบบุญวัด
เหยียบหัวหมุนเบิด
ถอยเด้อ
นั่ง
นี่นี่ถอยถอย
ยับ
ไอ้มันอยู่อันนี้นะ
พี่น้อง
ขึ้นมาที่เจ้าก็ขึ้นมาจะพากันเลี้ยงให้ยังไปขายน่ะ
บ่อน้ำขางน้ำเอวมันนั่นนี่นะ
ขึ้นเถิงขึ้นไปเหยียบมันยกลง
คืนนะนาง
เกินเกินละกาอะไรมันโบกมันยังกระจับใส่ บักคำเนี่ยไป
กองเข่าบัดกองใหญ่พี่น้องเอ้ย
คนเยอะ อ่ะฮะ
กองเข่าบัดกองใหญ่ตายโลดบาทนี่ อู้ย
ผ้าอยู่ใช่ผ้า
แห้งเลย
มาจัดน้ำขางมันนี่ทุกเจ้า เพราะมันเจ็บมันก็น้อยลง
ผลกระตกว่าผลพี่น้องโอ้ยตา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 ยอย่าตกทอน
มันจะเคลื่อนมันเนี่ย มันจะเคลื่อนนะหนาวหนาวมันเข้า
แล่นเขาไปซื้อผาตังบ่
ของอันน่ะ
สองอันน่ะก็ต้นบุญพันยา
แค่อันเดียวนี่กับหัวเบิ่งมันก็ยัง
โทรบอกอีพ่อไปเอาผ่ามาไป
ผ้า
โทรมาดู
ผ้าเอ้ย
แม่นผม
ผ้า
ปลูกเอาปลูกเอา
ผ้า
มันตีท่าไหน
โทรบอกอีพ่อดูชื่อเอาผ้าตังออกมาน้ำแน่
พื้นง่ายเด้อบอกเอา
เอาพื้นสี่ร้อย
พื้นสี่ร้อยนะ
โทรหาบักตะวัน
บ่ได้ได้แนวนี้นะ มืดแห้งอะไรได้นี่นะ
ไป
เบิ่งดีกว่าดิอะ มืดแห้งเลยแนวนี้นะมันบ่เห็นที่ซื่อนี่ เสี่ยงเลย กันดีกว่าแก้
คันเฮากองเป็นน่ะพอดีเดียวนี่นะ อ๋อคันเฮากองเป็นน่ะพอดี มันอันนั่นบ่เว้นนี่มันก็ยังบ่เต็มเนาะ
จับลูก โอ้ย
ซื้อเบิ่งบ่
กองเขาใหญ่มือบังซะก่อน
ซื้อแล้วนะปีหน้าก็ได้ใช้
ชื่อลูกเด้
ก็จะซื้อแล้วก็แล้ว
เออหักซื้อแล้วก็เป็นยังสิเอามาขายอันนี้
ซื้อรถ มันกระเทิน
ซื้อก็ซื้อ พ่อซื้ออันผ้าออกมาเนี่ย ยันฝนตก ซื้อผ้าออกมาเนี่ย เออ แม่ ห้านเวียดปิดแล้วบ่ มันกองใหญ่ได้ย่านย่านพ้นมามาแรง ว้าซื้อพระซื้อให้แน่เอาตัวสี่ร้อยนั่นเด้อซ้ำของเฮานะ
มืดแห้งลีได้แม่เอ้ย
อันข้าวกับมันมีพ้นน่ะตอนแรงสิบอันเช้าหกกับเช้าเจ็ดน่ะมันมาอย่ามันมามันแรง คือบ่มีอ่ะคือบ่มีเดือนมีดาวอะ มันผัดกองใหญ่นี่อันเดียวมันบ่หุ้ม อันได้สองอันน่ะเออปลอดภัย เก็บขึ้นมาบ่ได้เฮียงกันเอาออกไปรถเบิด
ยังแต่โตบ่ทันมัด
ยังแต่โตท่านมาเออ เออมันบ่มีดาวนี่ลูก กำลังเรียนค้อนเข่ากำลังเรียนกองเข่า เพิ่มกว่านี่นะ
เก็บออกมาน้องฟ้าเก็บออกมา